ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เติมเต็มดวง Channel นะครับคลิปนี้จะเป็นการทำนายความรักในเรื่องราวของชาวราศีมังกรนะครับชาวราศีมังกรตามศาสตร์ของพรหมญาณก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่1มกราคมนะครับถึง31มกราคมนะครับจะเป็นชาวราศีมังกรตามศาสตร์ของพรหมญาณนะครับอาจจะแบ่งแตกต่างจากศาสตร์อื่นๆหน่อยนะครับก็ประมาณนี้เราจะได้มาดูกันว่าชาวราศีมังกรเนี่ยมีอะไรที่จะต้องกังวลบ้างนะครับ3กลุ่มกลุ่มแรกจะเป็นคนที่โสดอยู่นะครับ โสดอยู่กลุ่มที่2จะเป็นคนที่ มีแฟนแล้วนะครับมีแฟนแล้วแต่ว่ายังไม่ได้แต่งงานกันนะครับกลุ่มที่3จะเป็นกลุ่มที่ มีครอบครัวแล้วแต่งงานนะครับแต่งงานมีครอบครัวแล้วเราจะมาดูกันว่าชาวราศีมังกรในเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์ว่าหลังวาเลนไทน์เนี่ยมันมีเรื่องราวอะไรที่จะต้องวิตกกังวลบ้างนะครับสำหรับชาวราศีมังกร นะ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่กลุ่มแรกก่อนสำหรับผู้ที่โสดอยู่นะครับนะได้ไพ่อะไรบ้าง ใบแรกความไม่เที่ยงนะใบที่สองพระพิฆเนศทรงหนู ใบที่สามเป็นพระเทวฤาษีต้องบอกว่าความรักยังไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่นะครับดูเหมือนกับว่าคุณยังสนุกกับในเรื่องของการทำมาหากินในเรื่องของการทำงานอยู่นะก็ถามว่าคุณจะโอเคไหมถ้าเกิดคุณมีคู่ครองความรักเนี่ยผมมองว่าก็ยังไม่โอเคสักเท่าไหร่คือเหมือนกับว่าคนที่จะเข้ามามันควรที่จะต้องคอยสนับสนุนต่างๆในเรื่องไลฟ์สไตล์ในเรื่องราวของชีวิตนะครับความรักของคุณคุณก็ยังมุ่งเน้นในเรื่องของการทำงานทำมาหากินเป็นหลักนะครับยังไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องราวของความรักเท่าที่ควรนะแต่ถามว่าถ้าเกิดคุณมีความรักคุณมีได้ไหมผมมองว่าก็มีได้นะจะประสบความสำเร็จดีนะเพียงแต่ว่าความรักของคุณเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณคิดอย่างไงคุณก็แสดงออกไปอย่างนั้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณมีคนที่หมายปองอยู่แล้วเนี่ยผมอยากจะให้คุณตั้ง target แล้วก็พยายามแสดงออกในเรื่องราวของความรักมากกว่านี้นะอย่าเก็บเอามาคิดไว้คนเดียวนะซึ่งความรักตรงนี้การที่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จมันเหมือนกับว่าคุณคิดอยู่ฝ่ายเดียวไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีการ take action ออกมาด้วยเพราะฉะนั้น <laughs> ถ้าเกิดคุณเล็งกับคนนึงไว้แต่คุณได้แต่คิดอย่างเดียวคุณไม่ได้ลองปฏิบัติเนี่ย โอกาสที่จะสำเร็จมันย่อมมีน้อยอยู่แล้วฮะนะครับเอาโดย normal ทั่วไปที่ไม่เกี่ยวข้องกับไพ่เลยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณเก็บมาคิดเก็บตัวอยู่คนเดียวในเรื่องของความรักของคุณมันก็เหมือนกับว่าคุณก็ยังไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จแต่ถ้าเกิดคุณมีในเรื่องของการ การแสดงออกมากกว่านี้นะครับนะแสดงออกแบบชัดเจนนะครับก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะเพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องเอาใจใส่เขามากกว่านี้หน่อย นะครับนะเอาใจใส่เขามากกว่านี้หน่อยอย่าหยอกอย่างเดียวนะครับต้องจริงจังกับเขาด้วยนะก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอยู่นะครับแล้วคนที่ไม่มีแฟนเนี่ยเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจไหมสำหรับเดือนนี้แล้วกันนะเดือนนี้จะมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจไหมผมว่ายังคุณคาดหวังในเรื่องของสเปคค่อนข้างที่จะสูงนะครับคาดหวังไว้สูงมากแต่ถามว่ามีโอกาสที่จะได้ถูกใจไหมผมว่าก็มีโอกาสที่จะได้ถูกใจอยู่นะครับมีโอกาสที่จะสมหวังอยู่คนที่เข้ามาอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนที่มี power นะครับมีเงินมีทองมีดูดีดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะแต่ว่ามันอาจจะคาดหวังสูงจนเกินไปแต่ถามว่าเดือนนี้คุณก็มีเสน่ห์ดีก็มีเกณฑ์ที่ว่าจะได้เจอคนที่มีโอกาสแบบเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับพูดจาดีนะมีวุฒิภาวะในชีวิตค่อนข้างที่จะดีถามว่าเจอไหมผมว่าก็ยังไม่เจอหรอกนะมันอาจจะได้น้อยกว่าที่มันจะเป็นนะแต่ถามว่าถ้าเจอแล้วจะดีไหมผมว่าก็ดีเพราะว่าท้าวเวสสุวรรณใบนี้เนี่ยต้องบอกว่า ในเรื่องราวของความรักเนี่ยมันจะเจอผู้หลักผู้ใหญ่บุคลิกค่อนข้างที่จะดีแล้วในตรงนี้เนี่ยคุณควรที่จะดูให้ดีว่าเฮ้ยตัวผู้ใหญ่คนนี้เนี่ยเขามีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่านะให้ระมัดระวังไว้ให้ดีเพราะว่าคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องราวเกี่ยวข้องกับการที่ว่า เขามีปัญหาในเรื่องราวของความรักแล้วมาปรึกษาหารือกับคุณอย่างเงี้ยคุณอาจจะเผลอไผลหลงไหลไปได้นะครับเผลอตัวเผลอใจนะในเรื่องราวความรักของเขาให้คำปรึกษาแต่อาจจะตกหลุมรักเขาเองอย่างเงี้ยด้วยก็ได้นะครับมันเลยจะกลายเป็นไปเป็นว่าเฮ้ยเราจะเข้าไปเสียบแทนคนอื่นเขาหรือเปล่าแล้วว่าหรือว่าเราจะเข้าไปเป็นมือที่สามไหมต้องให้ระมัดระวังไว้ให้ดีนะครับ ส่วนท่านที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับในเรื่องราวของความรักของเราเป็นอย่างไรบ้าง ในเรื่องราวของความรักของเรานะครับดูแลเอาใจใส่กันดีอยู่ฮะพระนางสุพรรณมัจฉาใบนี้นะครับนี่ นะพระนางสุพรรณมัจฉาดูแลกันเป็นอย่างดีฮะถ้าจากตรงนี้ผมมองว่าชีวิตความรักของคุณราบรื่นดีนะครับคนที่มีแฟนอยู่แล้วราบรื่นดี นะครับ เนี่ยเอาอกเอาใจกันดีฮะนะครับ แต่ในบางมุมบางเวลาเนี่ยยังมีบางมุมที่ยังมีความเป็นเด็กอยู่บ้างนะครับยังมีบางมุมที่เขายังมีความเป็นเด็กอยู่บ้างแล้วก็แต่ว่าเขาก็มีความรับผิดชอบดีนะเขาอาจจะไม่ค่อยได้แสดงออกเท่าที่ควรแต่ว่าเขาก็เอาอกเอาใจกับคุณเป็นอย่างดีเนี่ยใบแรกยังดูแลเอาใจใส่กันดีอยู่นะครับนะ ดีฮะถ้าจากตรงนี้ในเรื่องราวของความรักของคุณผมมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปในทางที่ดีและราบรื่นดีครับสำหรับเดือนนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรฮะสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้ว in love กันดีฮะถ้า in love กันดีอย่างนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นแต่งงานตกแต่งงานอะไรอย่างนี้ไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนที่เราคบอยู่ตรงนี้เนี่ยมันใช่คู่ของเราหรือเปล่านะแต่จริงๆผมมองว่าจาก3ใบเมื่อกี้เนี้ยเรามีความสุขอยู่แล้วจริงๆเราก็มีความสุขดีอะนะครับมีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ยังไงก็เป็นไปในทางที่ดีแต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คนนี้เนี่ย ถ้าเราอยู่ด้วยเราจะมีความสุขมากกว่านี้ไหมในอนาคต อาจจะต้องเริ่มสร้างอะไรใหม่ๆด้วยกันนะครับคุณอาจจะต้องพูดคุยกับเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ยว่าอนาคตของเราเป็นยังไงเราควรที่จะเริ่มสร้างอะไรด้วยกันไหมนะครับตรงนี้อาจจะต้องทำงานเหนื่อยกันหน่อยนะครับช่วยกันเริ่มสร้างกันขึ้นมานะครับควรเอาใจใส่ดูแลกันให้ดีมากกว่านี้แล้วก็โดยตัวของคุณเนี่ยอย่าคิดหรือเครียดหรือวิตกกังวลมากจนเกินไปพูดจาเหน็บแนมให้มันน้อยๆลงหน่อยอย่าเอาแต่อารมณ์ของตัวเองเป็นหลักนะครับนะถามว่ามีความสุขดีไหมผมว่ามันเป็นในเรื่องของการเริ่มต้นเริ่มสร้างครอบครัวเป็นไปในทางที่ดีก็เอาใจใส่กันดีนะครับมันอาจจะช้ากว่าที่มันควรที่จะเป็นไปบ้างนะ คุณยังวิตกกังวลอยู่นะครับมันยังช้าอยู่แต่ถามว่ายังเป็นไปในทางที่ดีไหมผมว่าก็เป็นไปในทางที่ดีนะแต่ดูเหมือนกับว่าจะเหนื่อยกับการทำมาหากินค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็เป็นที่ปรึกษาให้แก่กันละกันนะครับมันจะช่วยให้คุณผ่อนคลายคุณและคู่ของคุณผ่อนคลายมากขึ้นมาถึงกลุ่มที่3กลุ่มสุดท้ายนะครับสำหรับผู้ที่มีครอบครัวแล้วนะครับในเรื่องราวของความรักสำหรับผู้ที่มีครอบครัวแล้วจะเป็นอย่างไรบ้าง กามเทพดีนะครับใบแรกใบที่2เทพธิดาพระจันทร์ ใบที่3พระนางสุรสวดีต้องบอกว่าคุณยัง in love กันอยู่นะครับมีเกณฑ์ที่ว่าจะได้รับข่าวดีในเร็ววันนี้นะครับมีโอกาสที่จะมีบุตรนะมีโอกาสที่จะมีบุตรมีงานรื่นเริงหรือว่าอาจจะเพิ่งแต่งงานกันมาใหม่ๆนะครับก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความรักค่อนข้างที่จะดีคุณกับคู่ครองยังอยู่กันได้อย่างดีอยู่นะครับ ถ้าจาก3ใบนี้ผมมองว่าก็คือมีโอกาสที่จะมีลูกเพิ่มขึ้นนะครับนะถ้าท่านใดพร้อมแล้วก็มีได้เลยฮะสำหรับเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีฮะในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ โอเคในเรื่องราวของความรักไพ่มันดีอยู่อ่ะผมก็เลยไม่คิดว่าจะต้องเปิดอะไรเพิ่มนะครับความรักดีอยู่แล้วนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ ยัง in love กันดีอยู่แต่ถ้าเกิดท่านใดที่ไม่ได้ เขาเรียกว่าไงมีปัญหากันอยู่อ่ะเพราะว่าแต่ละคนมันจะต้องมีทั้งคนที่มีปัญหากับคนที่ไม่มีปัญหาจะบอกว่ามันเปิดมาแล้วมันจะ in love หมดทุกท่านมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสำหรับคนที่มีปัญหาเราควรที่จะแก้ไขยังไงนะครับ สำหรับคนที่มีปัญหาอยู่เนี่ยก่อนอื่นดูเหมือนกับว่าเวลาคุณมีปัญหาในเรื่องราวของความรักเนี่ยคุณก็พยายามที่จะหาทางออกนะครับพยายามที่จะหาทางออกอย่าพยายามกดดันคู่ครองคนรักของเรามากจนเกินไปนะครับนะมีปัญหาอะไรให้พูดคุยกันนะครับแล้วก็ปัญหาต่างๆที่ผ่านไปแล้วเนี่ยผมมองว่าพระแม่คงคาเนี่ยคุณควรที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับเนี่ย ใบนี้เนี่ย ควรที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันนะเนี่ยปล่อยทำบุญทำทานไปบ้างนะครับอย่าเก็บเอามาคิดวิตกกังวลนะปล่อยผ่านเรื่องราวต่างๆซึ่งตรงนี้ผมมองว่าคุณก็ปล่อยผ่านไปได้อยู่แล้วแหละแต่กว่าที่คุณจะปล่อยผ่านเนี่ยใบนี้เนี่ยมันดูเหมือนกับว่าคุณค่อนข้างที่จะอึดอัดวิตกกังวลนะครับพยายามหาทางออกอยู่เรื่อยๆนะมันอาจจะเป๋ไปเป๋มาสักนิดนึงแล้วก็ท่านใดที่มีในเรื่องของการเลิกลากันไปนะครับตรงนี้เนี่ยใบนี้เนี่ยพญาพาลีจับภูทศกัณฐ์ผมมองว่าคุณก็มีเกณฑ์ที่ว่าจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะช่วงเวลานี้คุณก็พร้อมที่จะเริ่มต้นหรืออะไรใหม่ๆกับคนอื่นนะก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องปล่อยผ่านเรื่องราวเก่าๆก่อนสำหรับเดือนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสรุปโดยรวมสำหรับ ความรักชาวราศีมังกรในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีอะไรที่ จะแนะนำเพิ่มเติมบ้างนะครับ ก็ยังเป็นใบเดิมอยู่นะครับ มีปัญหาอะไรกันควรให้เกียรติซึ่งกันและกันนะแล้วก็พยายามอะลุ่มอล่วยกันบ้างนะครับอย่าถือทิฏฐิของตัวเองเป็นหลักนะครับนะกับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะครับนะคุณก็ควรที่จะแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าเหมือนกับว่าปัญหาต่างๆคุณก็แสดงออกแบบชัดเจนว่าแสดงออกแบบตรงไปตรงมานะครับพูดคุยกันแบบตรงไปตรงมานะอย่าเก็บเอามาคิดอยู่คนเดียวนะแล้วก็พยายามเน้นในเรื่องของ communication นะหมายความว่าการติดต่อประสานงานการติดต่อต่างๆนะครับก็ควรที่จะพูดคุยกันเป็นหลักแหละนะครับแล้วก็ลดในเรื่องของทิฏฐิของตัวเองลงนะครับเดือนนี้ก็ยังเป็นเดือนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความรักที่ดีฮะเป็นเดือนที่ว่ามีโอกาสมีเกณฑ์ที่ว่าจะได้พักผ่อนหย่อนใจนะครับก็ยังมีความสุขดีอยู่นะครับในสำหรับเดือนนี้ของชาวราศีมังกรโอเค ก็ขอบคุณมากครับสำหรับผู้ที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับในเดือนนี้ผมมองว่าชาวราศีมังกรก็ยังโอเคอยู่นะครับที่จะไม่โอเคก็เป็นคนที่ยังไม่มีคู่ครองผมมองว่าคุณก็ยังทำงานเยอะอยู่นะครับทำงานเยอะเกินไปยังไม่ค่อยไว้ใจคนอื่นเท่าที่ควรนะครับก็ถ้าเกิดอยากจะมีคู่ครองก็ต้องแสดงออกมากกว่านี้นะครับยังไงก็ฝากไว้ประมาณนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ